น้องหมูไข่ไงครับ
อันนี้โล160
อันไหนนะ
160
แล้วอย่างอื่นนะ
อันนี้140
อันนี้ก็ได้เอามาครึ่งโลฮะ เออน้อง ไอ สวนลุงโชยไปทางไหนฮะรู้จักไหม คลองมะเดื่อไปทางไหนคลองมะเดื่อ
ของมะเดื่อ
อ่า
เหมือนเส้นนอกอะ
ก็
ย้อนขึ้นไปอยู่เส้นใหญ่เลาะหน้าเขื่อนไปเรื่อยๆ
อืม อ๋อเขื่อนขุนอะไรนะประการชนนะ
คุณหน้าประการชน
อ๋อ เพราะหน้าเขื่อนมันจะมีทางเลี้ยวออกไปทางนั้นใช่ไหมเคยไปเขื่อนแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ว่าไม่ได้ไปแค่ทางนี้แล้วกลับมาไงอืม
ไปศึกษา รอแป๊บนึงนะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ก็ ตอนนี้เราจะไปมุ่งหน้าไปที่ สวน ลุงโชยนะครับจุดกางเต็นท์นะครับ แต่ว่าแวะซื้อเสบียงก่อนนะครับก็เป็นหมูแล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาหมูไปทอดกินแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอตังทอนน้องก่อนนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาใช่ไหมฮะ
ครับไม่เอาครับ
ขายไงครับเอามาถุงก็ได้
ถุง35ครับ
35 บาทเอามาถุง พี่สวนลุงโชยไปทางไหนครับ
ตรงไปครับ
ทางนี้ พี่กล้วยฉาบเท่าไหร่ครับ
ถุงละ35ครับ3 ถุง 100 3 อย่าง
3 ถุง 100เอาถุงเดียวก็พอครับ อันนี้เป็นเผือกนะ
เผือกนี่เผือกนี่กล้วย
อันนี้น้ำตาลเท่ากันอ๋อ
ครับครับ
โอเคนะครับ
เอากี่ถุงครับ
ถุงเดียวครับ เมียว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 
ส่วนมากคนเขาจะเข้าสวนลุงโชย ครับ สวนลุงโชยมันจะเป็น
เดี๋ยว สวนลุงโชยก็จะไปด้านหน้านี้นะครับ ก็จะมีเป็นหมู่บ้านเล็กๆมีของขายตลอดทางเลยนะครับผลไม้ของฝากของกิน โอเคครับไปกันต่อครับ ก็ตอนนี้ก็เข้ามาลึกพอควรนะครับ ส่วนด้านข้างผมนี่จะเป็นสวนป้าอ้อยนะครับ น้ำตกคลองมะเดื่อ ก็จะมี ข้างในน่าจะเป็น เห็นเป็นภูเขานะครับ แล้วก็น่าจะเป็นน้ำอยู่ด้านในครับคลองมะเดื่อครับ ส่วนทางที่มานี่จะบอกว่า ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับ เข้ามาข้างใน ลึกเข้ามานะครับ จะค่อนข้างลำบากนิดนึงครับ เพราะว่าเป็นลูกรังตะปุ่มตะป่ำนะครับ ก็เห็นรถที่สวนมา ตอนนี้เข้ามานะครับ ก็เห็นรถที่สวนเข้าออกมานี่ค่อนข้างที่เยอะนะครับ แปลว่ามีนักท่องเที่ยวที่เข้ามากันตลอดเวลาเลยนะครับ อันนี้รถสวนมานี่คือจังหวัดน่านนะครับ มาจากจังหวัดน่านเนี่ย คันนี้สวนผมนะครับ เนี่ยครับทางนะครับ โอ้โห ก็เข้ามานี่จะเจอสวนเยอะมากนะครับ สวนคลองมะเดื่อ สวนลุงพล คลองมะเดื่อ สวนกำนันใจดี คลองมะเดื่อ โอ้โห โอ้ยต้นทองอุไรเหลืองอลามเลยครับ โอ้โห ธรรมชาติสุดๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงปากทางเข้า สวนลุงโชยแล้วนะครับ เป้าหมายแล้วนะครับ เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปในสวนนะครับ โอ้โห ข้างหน้าเห็นต้นไม้ใหญ่ เลย เพื่อนๆเห็นไหมครับ ข้างหน้านะครับ ต้นไม้ใหญ่มากเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงคลองมะเดื่อ สวนของลุงโชยนะครับ เดี๋ยวไปติดต่อสอบถาม ทางบ้านลุงโชยก่อนนะครับ ก็เป็นร้านของชำด้วยนะครับ ป้าติดต่อเรื่องเต็นท์หน่อยฮะ
ค่ะว่า
ก็นำเต็นท์มาเองใช่
เป็นมาเองหลังละ 200จ้ะ
200
จ้ะถ้ามีไหม โอ้มีมาเองใช่ไหม100 เดียว
ใช่ มาเองครับ
อ๋อ
อ๋อ แต่ถ้ามีเช่าก็200
200จ้ะ
ครับ
นู่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ้าว เอื้อมเอ้ย
ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำหญิงและชาย เดี๋ยวส่วนนี้นะฮะ อันนี้คือเป็น ลำธารเลยนะครับ เนี่ยฮะ น้ำใสมากเลยครับ บอกคำเดียวว่าน้ำใสมากเลย ดูนะครับ เป็นลำธารน้ำตกแล้วทำเป็นฝายเป็นชั้นๆเลยครับ เป็นน้ำตกเลยนะฮะ นะฮะ โอ้ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับนะฮะ เดี๋ยวผม จัดแจงสถานที่เสร็จแล้วจะมาลงเล่นน้ำกันหน่อยดีกว่าครับ ก็มีชูชีพ มีชุดเปลี่ยนพร้อมนะครับห่วงยางนะครับ
มีค่ะ มีห่วงยางมีพร้อม
ครับ ยังไงครับ คิดยังไงครับ
ก็ถ้าชุดอันเนี้ยก็คือว่า50เอ้ย100มัดจำ50พี่
ครับ กันเสียหาย
ค่ะแล้วก็ห่วงยางก็เหมือนกัน
กันหายด้วย ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศ
นู่นอะข้างบนอะพี่ข้างบนจะมีวิวสวยๆอะ
ครับ ด้านหน้านั่นนะครับ
เนี่ยลงไปข้างล่างแล้วก็เดินไปมันจะมี
ครับ ต้นไม้ใหญ่ๆนั่นต้นอะไรครับ
ต้นไม้ใหญ่ๆต้นอะไรอะ
ฮะ
ต้นกะเหรี่ยง
ต้นกระเลียง เดี๋ยวไปดูต้นไม้ใหญ่กันหน่อยครับ อายุน่าจะเป็นหลายร้อยปีนะครับต้นเบ้อเริ่มเลยครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องนะครับแล้วผมจะเดินไปที่ต้นนะครับ ว่ามันใหญ่แค่ไหนครับ นี่นะฮะ โอเค ไปดูกันต่อครับ เดี๋ยวพาไปดูตรง ต้นน้ำของสวนนะครับ เขาก็จะมีแค่ ให้เราเช่านะครับเนี่ยจุดต่างๆครับถ้าเราไม่นั่งกับพื้นนะครับก็จะมีแค่ให้เรา นั่งปิกนิกกันได้นะครับเอาไปวางไว้ตามริมน้ำได้ ก็แค่ละ100นะครับเนี่ยฮะเป็นแค่ไม้ไผ่นะครับ โอ้ด้านนั้น สุดยอดครับ ปีกวิเวกเลยครับ แหม โอ้ย เต็นท์หลังนั้นนี่มาได้ feel มากเลยครับเปิดเพลงฟัง ด้านหน้าเป็นริมลำธารนะครับ นะครับดูครับ โอ้นู่นกิน <laughs> ขานู่นกินเบียร์กลางน้ำเลยนะโอ้โห ได้ feel สุดๆ นะฮะบางคนก็เอาแค่ไปตั้งกลางน้ำจิบ เบียร์กินแบบสบายเย็นสบายเลยครับเท้าแช่น้ำโอ้โหได้ feel กันมากเลยครับ ถ้าน้ำเต็มๆเนี่ยครับน่าจะมีทางแยกของน้ำไปทางนี้อีกนะครับ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้นะครับใหญ่มากเลย เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันดีกว่าครับ โอ้ยนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำกันสบายนะครับ ตรงนั้นน่าจะเป็นจุดลึกหน่อยนะครับ ถึงไปเล่นกันตรงกลางนะครับ นี่ฮะเขาจะทำฝายกั้นเป็นชั้นๆเลยนะครับ เพื่อ กักน้ำให้มันไหลออกมาเป็นชั้นๆสวยงามครับ โอ้เห็นไหมเอาแค่ไปตั้งตรงโคนต้นไม้ กลางน้ำเลยนะฮะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆ อุ้ยระวังสะดุด เดินไม่ดูเท้าเดินสะดุดรากไม้นะครับรากมันจะโผล่มาโอ้ตรงนี้ น้ำใสแจ๋วเลยครับ นะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะครับผมยังหาจุดกางเต็นท์ของผมไม่เจอเลยนะครับ <laughs> มาจากไหนมาจากไหนครับเนี่ย
ผมมาจากพัทลุงครับ
พัทลุงเลย
ครับผม
โอ้นี่ผมก็มาจากประจวบเลยนะ
อ๋อจริงเหรอครับโอ้มาไกลเหมือนกันพี่
ครับ มาทำธุระแล้วก็จะหาจุดกางเต็นท์น่ะ search ดู
อ๋อ ที่นี่ work ที่นี่ work
ที่โหสุดยอดเลยครับ
เพราะว่าแบบคุณธรรมชาติที่ว่าโอเคมากเพราะว่าผมมาครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งที่สี่แล้ว
ครับ โอ้ไม่ผิดหวังครับผมว่านะจริงครับ
แต่วันนี้พี่โชคดีที่มามีน้ำ
<laughs> อ๋อ
บางวันเขา
ถ้าแห้งก็เล่นไม่ได้เลย
ถ้าเป็นไปได้พี่เอาเบอร์เจ้าของเอาเบอร์ป้าลุงไว้ครับ
ครับ
โทรถามเลยครับ เพราะว่าบางทีน้ำแห้งจัดไม่มีน้ำแห้งไม่มีน้ำเล่นครับ
อืม ครับครับ โอเค นะฮะ นักท่องเที่ยว confirm นะครับมาไม่ผิดหวังนะครับโอ้โหมา4 รอบแล้วครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ ยังหาจุดกางเต็นท์ไม่เจอเลยผมเดี๋ยว ข้างหน้านู่นมีลานกางเต็นท์นะครับจริงๆกางตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ว่ากางตรงนี้เขาจะ เอาไว้เจ้าที่ก่อน ถ้ากางตรงนี้คืออาจจะเกะกะนักท่องเที่ยวที่ออกมาเล่นน้ำนะครับ นี่ดอกชบา ผมสำรวจตั้งแต่ต้นทางจนท้ายทางนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นลานกางเต็นท์ในสนามนะครับก็เป็นสวน เข้าไป กางเต็นท์ได้สบายนะครับแต่ถ้าใครชอบริมน้ำก็ผมเห็นแล้วก็ริมฝั่งนู้นครับต้นทางนะครับจะมีลานที่จะ พอกางได้นะครับแต่ถ้าตรงกลางนี่จะเป็นเกะกะพวกนักท่องเที่ยวนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมหากางเต็นท์ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวทำกินก่อนครับเดี๋ยวจะลงไปเล่นน้ำนะครับก็เดี๋ยวผมเดินสำรวจ น้ำหน่อยกันครับ โอ้ยเจออีกแล้วไปกี่ที่ก็เจอ ทำอะไรกันอ่ะ มากินน้ำเหรอ โอ้ยมากันเต็มแล้ว <laughs> ทำอะไรกัน ก็ลงมาที่นี่น้ำก็ค่อนข้างที่จะนิ่งเลยนะฮะ อ้าวล่วง 1 2 3 4 5 6โอ้โห6ตัวเลย เดี๋ยวหาจุด ลงน้ำนะครับตรงนี้ เดี๋ยวไปตรงไหนดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยงูหรือเปล่า โอ้โหหัวมานึกว่างู ข้างล่างนะฮะ จะเป็น หินทั้งนั้นเลยนะครับ หินก้อนๆนะฮะ
ที่แล้วถือว่า
อะไรกัน
พี่กดยัง
กดแล้วครับ
พี่ก็ไปตัดเอาเนาะ
โอเคครับ ก็วันนี้ก็เอาตรงนี้เลยครับเมื่อกี้เดินไปเดินมาตรงนี้มัน เหมาะที่สุดเลยครับนี่หากินชมวิวโอ้โหน้ำใสมากนะครับได้ feel มากครับโอ้โห ขอบอกนะครับโอ้โหบรรยากาศดีสุดๆเลยครับมาแล้วคุ้มค่าแน่นอนครับ ตอนนี้ถ่านเริ่มติดแล้วนะครับ ใส่ไปครึ่งโลเลยครับหมูครับ พอไม่มีที่ ไม่มีไฟฟ้านะครับที่นี่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีตู้เย็นไม่มีอะไรสักอย่างครับเราต้อง ทอดไปเลยครับครึ่งโลแล้วผมก็ไม่ได้ซื้อน้ำแข็งมาด้วยครับ แต่ข้างในก็มีน้ำแข็งขายนะครับแต่ขี้เกียจเดินนะครับ ทอดไปกินยันพรุ่งนี้เช้าเลยครับเนี่ย เพิ่มรสชาติอีกหน่อยครับ ซีอิ๊ว โอ้โหหอมมากแล้วโอ้ย เอาละ กว่าจะได้กินก็ค่ำซะแล้วครับ วันนี้ก็คือเมนู หมูผัดพริกเผา แล้วก็ไข่ดาวราดซอส นั่งกินข้าว ฟังเสียง น้ำตกไหลลำธารไหลธรรมชาติเนี่ย เสียงจิ้งหรีดร้อง โคตรได้ feel เลยครับ แต่ที่นี่ กลางคืนไม่มีไฟฟ้านะครับ ถ้าจะมาถ่ายคลิป ก็ต้องชาร์จแบตมาให้เต็มนะครับ ไฟที่เห็น ตรงจุดต่างๆเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อมีไว้ สำหรับห้องน้ำนะครับ ก็ ไม่น่าเชื่อก็ มั่วๆกันไปสไตล์อินเดียรักครับก็กินได้นะครับ อร่อยครับ ก็เพื่อนๆ ผมแนะนำสถานที่ที่อีกจุดหนึ่งของ จังหวัด นครนายกนะครับ บ้านสวนลุงโชยนะครับ แนวธรรมชาติ ลำธาร สวนภูเขาล้อมรอบ มาแล้วไม่ผิดหวังนะครับฝากกดติดตามนะครับอีกนี้นะครับ สวัสดีครับ